มาเริ่มต้นข่าวแรกกันเลยดีกว่านะคะ กับการFinal Audition True AF11
ครับ อันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วใช่ไหมครับ
มีเพื่อนๆไปบ้างไหม
ไม่มีเลยครับผม
รุ่นนี้ไม่ต้องถาม รุ่นนี้ไปเป็นครูทั้งนั้นเลย
<laughs> ไปเป็นแบบว่าเป็นคนสอนแทนนี่ใช่ไหม
ใช่ไหมอ่ะวันนี้นะคะเราก็จะได้รู้กันแล้วค่ะว่าใครจะได้เข้ามาเป็นนักล่าฝันของเรานะคะ True AF11 ตัวจริงกันบ้าง เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันก่อนค่ะ
ครับ
เข้มข้นเข้ามาทุกนาทีนะคะสำหรับการค้นหานักล่าฝัน True Academy Fantasia season 11 โดยตอนนี้ก็เหลือคนมีฝันที่เข้ารอบ 29 คนสุดท้ายในรอบ Final Audition แล้ว เมื่อวานนี้ก็มีการทำกิจกรรมต่างๆ ไปแล้ว วันนี้ก็เป็นการเวิร์กช็อปวันที่ 2 ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่ช่วงเช้า มีการแต่งหน้าทำผม ซึ่งก็ให้น้องๆเลือกเสื้อผ้ามาจากบ้านแต่งหน้าทำผมมาเองส่วนน้องคนที่ยังแต่งไม่ลงตัวเนี่ยนะ
ครับ
ทีมงานก็จะมาช่วยแต่งเติมเสริมหล่อให้มากขึ้นเพราะจริงๆ
อ่า
บุคลิกภาพก็สำคัญเป็นอันดับ 2 รองจากความสามารถค่ะ โดยวันนี้น้องๆ จะมาในลุคไหนสไตล์ไหนกันบ้าง ดูกัน
คนเพลงช้าไหม
ก็แต่งมาลุคประมาณลุคร็อกๆหน่อยค่ะ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้ร้องสไตล์ร็อกแต่ว่ารู้สึกว่ามั่นใจเวลาใส่ชุดร็อกเพราะว่าเป็นคนห้าวๆแบบลุยๆอย่างเงี้ยมากกว่าก็เลย ใส่ชุดนี้มา <laughs> ตื่นมานะคะ ก็มีอาบน้ำ <laughs> ใช่ แล้วก็ลงอายลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้เวลานานมากพอสมควร
มาแนวใสๆ <laughs>
แล้วเครื่องประดับล่ะคะทำไมถึงใส่ยิ้มสีเหลืองเลย
เพราะหนูมีความสุข หนูร้องเพลงหนูต้องมีความสุขกับการที่หนูได้ร้องเพลงค่ะ หนูว่าการแต่งตัวช่วยเสริมความมั่นใจถึง 80%ถ้าเกิดสมมุติเรามั่นใจในการแต่งตัวเราค่ะ เราก็จะมั่นใจในโชว์ของเราทำให้ภาพออกมาดูโอเคค่ะ
วันนี้คือปกติผมเป็นคนแต่งตัวเรียบง่ายแบบว่าเสื้อคอวีกางเกงยีนรองเท้าผ้าใบอะไรครับแต่ว่าวันนี้ก็คือออกในทางการหน่อยก็เลย พกสูทมาด้วยอะไรครับยากนะครับมันอยู่บางทีผมว่ามันอยู่ที่หุ่นนะผมก็พยายามแบบเล่นฟิตเนสไงบางทีมันก็ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างเลยแล้วแต่ว่าแบบเรานอนพักผ่อนเพียงพอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ ก็เป็นเสื้อยืดคอวีนะครับผมแล้วก็มี blazer คลุมอีกทีหนึ่งครับผมแล้วก็กางเกงยีนธรรมดาครับก็แต่งหน้านะครับ แล้วก็เซ็ตผมให้นิดหน่อยอะครับผมก็คือแต่งมาบางส่วนครับพี่แล้วก็มีช่างเขามาจัดรายละเอียดให้อีกหน่อยหนึ่งอะครับผมน่าจะเป็นส่วนแก้มนะครับพี่เพราะว่า หลุมสิวผมเยอะมากครับพี่ก็เลยอุดหลุมครับพี่แต่ก็ถือว่าโอเคครับหน้าเนียนขึ้นเยอะเลย แล้วก็ปัดแก้มแล้วก็ทาลิปมันให้นะครับผม
ความมั่นใจเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์คะ
เพิ่มขึ้นเยอะเลยครับพี่รู้สึกว่าหน้าเราดูมีออร่าครับพี่ครับเราแบบว่าดูกระจ่างใสขึ้นครับผมจากที่